เอ้ยเอาสวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ พ่อมึงจะจุดไฟทำไมไอ้เชี่ยไฟดับเลย ไอ้ <laughs> นี่
อ่าอ่าเราใช้เป็นอันนี้เป็นไฟแทน
อ่า อ่าอ่าสวัสดีครับโอ้โหมึง <laughs> เป็นอย่างนี้เหรอ เออสวัสดีครับนี่
เดี๋ยว เดี๋ยว
มาพบกับเราโอ้ยโอ้ยเออมาพบกับเราอีกตามเคยนะครับวันนี้เราจะมาล่าท้าผีใน
ออกมา
Minecraft ตอนกลางคืนครับซึ่งมันจะน่ากลัวโอ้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 ไฟลุกไฟลุก
คนไฟลุก
ซึ่งเราทำภารกิจกันใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
เออตลกมากต่อยแม่งเลยนะ
ทุบสักที
อ้าว ไอ้ห่านี่จะจุดไฟเล่นดิ เอาละเอาละเอาละโอเคโอเคเอ้ยโอ้โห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 
เฮ้ยอีตันอีตันเดี๋ยวอีตันเดี๋ยว
โอ้โหโอ้โหตีหน่อยไอ้เหี้ยตีไอ้สัสไปไปไม่ไปไม่กูเอ้ยกูเป็นพิธีกรนะเว้ยแขกรับเชิญกูตีนะ ไอ้เหี้ยมันตีใช่ไหมอ้าอ้า ไปไม่ไปไม่ไอ้ไอ้แขกรับเชิญนี่เอาเอาดีๆเดี๋ยวเฮ้ย
อ่าเร็ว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 
อ่าเราทำภารกิจกันเอ่อลอย ลอยเออโอ้โหโอ้โหกูจะเดินไข่เนี่ย มึงกะจะให้กูอยู่บนน้ำตลอดเลยเหรอ ซึ่งเราจะมาทำภารกิจกันนะครับเออเดี๋ยวขอกินปลาก่อนไม่ไหว
อุ้ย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 
อ่า อ่า เอ้ยเฮ้ยเอ้ย creeper creeper creeper
อุ้ย มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
อ่า creeper ไฟไหม้แล้วอ่าตายครับตายครับ creeper เจอลาวาก็ไม่รอดฮะ
ตัวอะไรเจอก็ไม่รอดทั้งนั้นอ่ะไปหาอีเว็บดีกว่า
ครับ ไปไปไปเราไปทำภารกิจกันภารกิจของเราคืนนี้คือล่าท้า creeper นะฮะซึ่งเราจะไป
อย่าท้า creeper เลยท้าตัวอื่นดีกว่า
เออเหมือนเราจะเจออีตันนะครับ แฟนเก่ากูนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยตามอีตันไปบางอาจมีชู้ อุ้ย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 แมงมุมก็มีอุ้ยอุ้ยเอ้ยพิธีกรช่วยกูด้วยแมงมุมเล่นกู <laughs> อ่าโอ้เย่ชนะด้วย
อุ้ยอะไรยิง
อีตันอันนี้จะมีใครอีกอะ อีตันมันอยู่ฝั่งตรงข้ามอะ อยู่ฝั่งตรงข้าม
ไม่กลัว
อืม
เจ๋งจริงให้มันยิงให้โดน
ดูของไม่ได้ครับชิบหาย เฮ้ย อุ้ยโดนโดนหนึ่งดอก เอ้ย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 เอาของเก็บเข้าคลังก่อน เร็ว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  เดี๋ยวดิเร็วดิเดี๋ยว แหมล่าท้าผีทั้งทีเออจุดไฟ เหี้ยเผาก็ไม่โดน เออตายตายตายเอ
แล้วเราก็ไม่เคยได้ของอะไรเลยล่าอย่างเดียว
ครับ เราเราวินครับเราวินฮะเอาล่ะเราไปล่าท้าผีกันต่อ
เดี๋ยวไอ้
นะ
หลบเดี๋ยวขอกินอะไรนี้ก่อน
เอ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุมไฟลุก เดดสเปซครับ
เดี๋ยวกับเบสยังไม่ขนาดนั้นเลย
เสียงอะไรอ๋อแท้กินของกินเอง
หิว
คุณนึกว่าเจอตัวอะไร
ไปหาอีเว็บดีกว่าไหม
เออมั่นใจนะว่าอยากจะเจออีแบบเฮ้ยเฮ้ย
มันชื่ออะไรนะ
อะไรนะอิปเปอร์เอ็นเปอร์เดนเปอร์เคมเปอร์สเลนเดอร์คุยไม่รู้
ทำไมไปเกี่ยวอะไรกับเข็มอีกนะ
fuck zombie โอ้โอ้ help me help me help me I'm จะโอ้
เขามาอยู่หลังลาวาดิ
เออเยี่ยมมากโอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากคุยนะฮะ นะครับ
รอให้มันไปตรงลาวาดิ
โอ้ยเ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 หมือนจะเจอจะเจออีตันนะฮะอีตันอีตันจริงๆด้วยนะ
อีตันอีตัน
อ้ายช่วยด้วย เรา
อีตันวิ่งมาดิอีตันอีตัน
ภารกิจของภารกิจของเราในคืนนี้คือเอาชีวิตรอดจากการโดนซอมบี้รุมหนึ่งวันนะฮะถ้าเรารอดจากคืนนี้ไปได้เราก็จะได้รางวัล โดยสามารถโดยจะได้หญ้าไปเลี้ยงสัตว์เอ้ยไม่ใช่
รางวัลคือความภูมิใจในการฆ่าไอ้พวกนี้
ใช่ครับรางวัลก็คือไข่ดาวหนึ่งฟองนะ <laughs> คุ้มค่าไหมเนี่ยคุ้มค่าไหมเนี่ยกูอยากรู้
เอา เอาเป็นเอาเป็น เอาเป็นเนื้อซอมบี้ดีกว่าไหม
โอ้ย creeper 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 โอ้ fuck shit ดีมากเอ้ย creeper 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 โอ้ no เฮ้ยระวังไฟระวังไฟที่เหยียบระวังตาย อ่าได้กระดูกมาครับ อ่า
เดี๋ยวเก็บลูกดอก
ตราบใดที่เรายังอยู่ในวงล้อมของแห่งลาวา
เก็บไม่ได้ ลูกดอกเก็บไม่ได้
ตราบใดที่เรายังอยู่ในเอ่อ the the circle of แห่งไฟนะฮะเราก็จะรอดรอดรอดมั้ง เมื่อกี้เหมือนธนูเฉียดหัวเฮ้ย ใครยิงวะ มันยิง
ไม่ได้ยิงหรอกพอดีเป็นไอ้นี่ไงธนูมันปักอยู่บนต้นไม้แล้วไปตัดแล้วไปตัดไม้แล้วมันลงมา
อ๋อ มันตกลงมาเอ้ยเอฟเฟกต์สมจริงจริงๆเลยเกมนี้นะฮะ
สมจริงแต่สี่เหลี่ยมไป
เออเหมือนเราเจอ อี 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 Slender ตามที่คุณมึงขอนะฮะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราต้องสร้างวงล้อมก่อน
เออ กูกูว่าเราไม่รอดไม่พ้นคืนนี้แน่เลยเราเจออีอี Slender ดำมาแต่ไกล
นี่อ่ะแนะนำนะอย่าจ้อง
กูจ้องไปแล้ว
เออถ้าเกิดจ้องก็ดีใจด้วย
เอ้ยคนไฟลุกโอ้ เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเจออีอีเอนเดอร์อีเอนเดอร์ เฮ้ย
อุ้ย
เร็ว
มึงจะไปมองมันทำไม
มันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรา เรารอดละไม่ต้องห่วงครับยังไงเราก็ต้องได้ไข่ดาวมารับประทาน
มันเห็น ยังไงกูก็ต้องฆ่ามึงให้ได้
เอาอะไรวะ กูบอกแล้วไงว่ากูจะให้รางวัลไข่ดาวถ้าเกิดรอดถึงคืนนี้ ไอ้เฮียซอมบี้ ตัดยิงมาหามึงเลย เฮ้ยลองเอาลาวาไปเทใส่อีเอนเดอร์ดิ ช่วยยังไงวะ
แล้ว แล้วไงต่อ
เอาลาวาเทใส่มันดิไปไปเร็วเร็วเร็วเทใส่มันเร็วเร็วเร็ว เทเทแหละเออไอ้มัน
เทแล้วอย่ามองมันเทแล้วอย่ามองเทแล้วอย่ามอง
เฮ้ย มันจะทำการวาร์ปแล้ว ละอองสีม่วงๆกระจายเต็มตัว เฮ้ยแมงมุมข้างหลังมึงระวัง ไอ้เชี่ย ซอมบี้เทลาวาดิโอ้ย
เฮ้ยตรงนี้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 
ไอ้เชี่ยโอ้โหแมงมุมสองตัวโอ้โนเฮ้ยไม่เป็นไรได้กูจะต้องกินไข่ดาวเอ้ย
ของไหม กูจะต้องกิน
กูจะต้องกินไข่ดาวเอ้ย ไอ้เชี่ย โอ้ย ช่วยกูด้วยกูไม่เอาไข่ดาวแล้วช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย กูไม่เอาไข่ดาวแล้วเหี้ยโอ้ย โอ้ยจะตายแล้วโอ้ย
ไอ้ยี่กางเกงแตกแล้ว
โอ้ยจะตายแล้วที่โอ้ยโอ้ยจะตายแล้ว เร็วๆช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยเออ fail ครับภารกิจครั้งนี้ fail ครับ